ดูจะเล่น นี่ตี 4นะลูก น้องหมีตี 4นะลูก ไม่ตั้งชื่อให้เลยเนี่ยชื่ออะไรดีนะ ตี 4นะลูก น้องจะเล่นอะไรเนี่ยแม่จะไปตลาด แม่จะไปตลาดไปเอาเข้าโกดังไปเอาชุดลูกค้าสั่งชุดไว้เนี่ย จะเข้าโกดังเนี่ย เล่นกับลูกก็เพลิน นะมาอีกแล้วน้องจิ๋วมาอีกแล้วน้องจิ๋วมาอีกแล้ว น้องจิ๋วมาอีกแล้ว จะให้เกาจะให้เกาเหรอคะ จะให้เกาโอ้เอาใหญ่เอากันใหญ่โอ้จะให้เกาเหรอคะ โอ้ยอ้อนอ้อนคนเก่ง คือพยายามอย่าเปิดแฟลชนะคะถ้ามืดๆอย่างนี้นะตาเขาเหมือนเราอะลองเปิดแฟลชแล้วหันโทรศัพท์เข้าหน้าตัวเองสิคะ แล้วเด็กอะทำให้ตาบอดได้เลยนะคะเรานี่ยังตาบอดได้เลยนะ ถ้าไม่จำเป็นอย่าเปิดแฟลชใส่ตาเขาเด็ดขาดอย่าเปิดใส่เขาเด็ดขาดค่ะเอาไฟเอาอะไรมาส่อง อย่าให้โดนตาเขาโดยตรงอย่าหันเข้าตาเขา ไม่ให้เกาไม่ให้เกาน้องจิ๋วให้เกา เดี๋ยวลงคลิปให้นะคะลงคลิปให้ชูก้าเชื่อง ชูก้าก็ได้กระรอกก็ได้เดี๋ยวลงให้ทีว่าทำยังไงให้เขาเชื่องไว บางทีแค่ป้อนนมอย่างเงี้ยพอเขากัดเราเราก็เอามืออะจึกอะจักออกอะไรอย่างงี้ค่ะก็จะทำให้เขาเชื่องช้าต่อให้ห่อผ้าอะไรก็แล้วคือนิสัยบางตัว2 วัน 3 วันก็เชื่องแล้วบางตัวก็วันเดียวก็เชื่องบางตัวเป็นเดือนยังไม่เชื่องเลยเดือน2 เดือนยังไม่เชื่องเลยหลับแล้วน้องจิ๋ว เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวซูมให้หลับแล้ว เดินมาหามือมันเลียมือ 2-3 ทีหลับแล้วใช้เกาโถเอ็นดูจังเลยลูก หนูต้องรอดนะลูกนะเอามาเลี้ยงตั้งแต่แดงๆเอามาเลี้ยงตั้งแต่แดงๆตาไม่ลืมแม่ไม่เอา แล้วคือตัวเขาเนื้อตัวเขาเหมือนแบบว่า ขี้เหร่อะเหมือนมีห่อเลือดเป็นสะเก็ดเป็นแผลเต็มตัว คือเขาเลียตัวเอง เขาชอบนอนทับฉี่พอทับฉี่เสร็จใช่ไหมเราแค่เอาผ้าชุบน้ำเช็ด ทิชชู่ชุบน้ำเช็ดมันไม่พอเพราะว่าฉี่กัดเขาก็จะเลียเลียตัวเองเลียจนตัวเองเป็นสะเก็ดสะเก็ดจนแห้งแห้งแล้วแห้งอีกอะไรเงี้ยคือเขาก็เหมือนแสบเหมือนคันนะเนาะ ลองฉี่ เราลองเอาฉี่มาราดแผลดูจะรู้ว่า มันแสบมันคันยังไงแค่เราเอาอะไรมาเช็ดอะมันก็ไม่เหมือนล้างไม่เหมือนอาบน้ำมันก็ยังแสบยังอะไรอยู่เหมือนมันเข้าไปในแผลในอะไรอย่างเงี้ย คือมันคงไม่มีใครบ้าเอาฉี่มาราดตัวเองเนาะน้ำเกลืออะฉี่มันก็คือเค็มเหมือนน้ำเกลือ ลองเอาน้ำเกลือมาราดแผลดูแล้วเราแค่เช็ดอะคือมันไม่ได้แบบ เช็ดจนชุ่มนึกออกไหมเราแค่เช็ดแบบว่าผ้าเช็ดหมาดๆเอามาเช็ดอะ แล้วไอ้ความเค็มมันเข้าไปในแผลแล้วอะ มันไม่ทำให้แบบหายอะมันก็ยังแสบยังคันเขาก็จะเลียเหมือนเราก็ยังจะเกาอยู่ ก็เลยต้องจับอาบน้ำตอนแรกก็คือเห็นเขาว่าเขาเล็กก็เลยไม่ได้จับเขาอาบน้ำสรุปไปไปมาๆเขาเลียตัวเองจนตัวเป็นแผลเป็นสะเก็ดเป็นอะไรเงี้ยแล้วกลายเป็นห่อเลือด สะเก็ดหายแล้ว แต่ตอนนี้กลายเป็นแบบห่อเลือดตามตัวเต็มเลยก็เลยกลายเป็นขี้เหร่ไปเลย แล้วตัวนี้คือตอนแรกก็ว่าจะย้ายบ้านก็ไม่ย้ายให้แล้ว เพราะว่าเขาเล็ก เหมือนเด็กแคะอะค่ะ ป้อนนมมาเดือนกว่าแล้วเนี่ยไม่ยอมโตที แต่เขาแข็งแรงนะคะ แต่ว่าเขาเหมือนเด็กแคะก็เลยเอาไว้ไอ้นี่ละกันสงสารเขา ดูความอ้อน ตอนแรกจะย้ายบ้านไม่ย้ายแล้วตัวผู้ เพราะส่วนมากพี่สโนจะ หาบ้านให้ก็คือตัวผู้ตัวเมียส่วนมากก็จะเก็บส่วนมากนะ แต่ก็มีบางตัวที่แบบถ้ามันเยอะเกินอย่างนอร์มอนอย่างเงี้ยถ้ามันเยอะเกินก็ แบ่งๆออกไปตัวเมีย สรุปแล้วเสือกคัดบ้านด้วยคัดไปคัดมาลูกโตไม่ได้ปล่อย ก็เลยเต็มไปหมด หนีไปก็หลายตัว ให้อาหารเยอะๆแล้วบางทีแบบว่าปิดกรงแล้วรีบไงปิดกรงไม่สนิทเขาก็เปิดเองได้ทั้งๆที่ เอาตัวล็อกนะบางทีล็อกแล้วมันไม่โดนล็อกเนี่ย ดูไอ้น้องขาวน้องขาวก็มานอนใกล้ๆอ๋อตื่นตื่น <laughs> แม่ไปตลาดก่อนลูกโอ้เอ็นดูจังเลยลูก มาอ้อนเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเรามานอนด้วยกันนะ นอนนอนนอนกับพี่ๆไปก่อนลูกนอนกับพี่ๆไปก่อนนะเดี๋ยวกลับมามานอนด้วยกันนะ อยากให้เห็นจังเลย อยากให้เห็นความอ้อนจังเลยโอ้ยกอดกอดพี่หมีโอ้ยเอ็นดู โอ้ยคนเก่ง ทำไงจะให้เห็นเนี่ย กอดพี่หมีเหรอคะ อ๋อคนเก่งกอดพี่หมีเหรอคะ น้องกอดพี่หมีเหรอคะให้แม่เกาเหรอ มองเห็นไหมมองเห็นไหม เอาแม่เกาให้ อ้อนแม่อ้อนให้แม่เกา นอนนอนกับพี่หมีนะ อากาศเย็นลุกเข้าไปข้างในฟิตฟิตอะไรทะเลาะอะไรกันเนี่ย